สวัสดีค่ะวันนี้เรามีข่าวมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะสรุปมติคอรมอโครงการต่างๆของรัฐบาลสวัสดิการจากท่านโทสกสํานกนายกรัฐมนตรีนะคะรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นติดตามรับฟังกันได้ค่ะก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดตับสไ r i b ์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปด,ดีๆข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะสวัสดีครับ วันนี้ก็ต้องขอไปนะฮะที่อชานิดหนึ่งไปเรื่องแรกเลยนะครับท่านนายกรัตรีก็มีข้อสั่งการนะครับแล้วก็ทำประรบของท่านนะครับเรื่องแรกเป็นเรื่องของหนี้ครูปัญหาหนี้ของครูนะครับซึ่งวันนี้ท่านยกติดตามความก้าวหน้านะครับในการแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็ได้มอบหมายให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดําเนินการนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับมี การแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรมแล้วแล้วก็มีต้นแบบชัดเจนนะครับรวมไปถึงการแก้ปัญหานี่ครัวเรือนด้วย่ายกก็ได้สั่งการให้ศึกษาแนวทางในการแก้ปัญหาให้กับทุกกลุ่นนะครับแล้วก็ดาเนินการต่างๆให้เป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับเรื่องที่2เรื่องโควิดนะครับนายกได้กําชับให้หน่วยงานนะครับชี้แจงทําความเข้าใจกับประชาชนนะครับอย่าประมาทและก็ ต้องคอยเตือนและก็การป้องกันตนเองนะครับแม้ว่าโอมิคอนสายพันธุ COVID ์โค v ิดสายพันธโอมิคอนนะครับจะมีอันตรายน้อยอัตราการติดเชื้อสูงแต่กแต่อัตราการเสียชีวิตไม่ได้สูงตามไปด้วยนะครับก็ยังคงกำชับให้กระทรวงสาธารณสุขนะครับรณรงค์ในการฉีดวัคซีนให้ครบ2เข็มแล้วก็ให้เร่งในการฉีดเข็มบูสเตอร์นะครับรวมไปถึงในเรื่องของให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับสุ่มตรวจ atk ให้มีมาตรฐานนะครับแล้วก็เร่งดําเนินการตรวจของปลอมนะครับแล้วก็ดําเนินการจับกุมนะครับแล้วก็ช่วยดูแลร,ราคาเอทให้เหมาะสมนะครับเพราะว่าประชาชนเนี่ยจะเป็นการช่วยลดภาระของพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องต่อไปนะครับในเรื่องของการชี้แจงยัต,ติการอภิปรายทั่วไปนะครับ นายกคำชับกรมนะครับให้มีการเตรียมความพร้อมในการตอบคําถามและชี้แจงในยัติอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อจ,จริงหรือเสนอแนปะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีโดยไม่มีการลงมตินะครับตามมาตรา152นะครับของรัฐธรรมนูญในช่วงวันที่ 18, 17, 18กุมภาพันธ์นี้โดยนายกจะเป็นผู้ที่กล่าวเปิดในแต่ละประเด็นซักถามนะครับเพราะรู้หลักการทั้งหมดส่วนรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง จะเป็นผู้จะเป็นผู้ให้รายละเอียดลอกกระทรวงเป็นผู้ปฏิบัตินะครับท่านนายกยังย้ําว่าแม้จะไม่มีการลงมติแต่อยากจะให้สื่อสารชี้แจงไปยังทั้งภายในและภายนอกสภาสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนเชื่อเห็นว่าปัญหาอยู่ตรงไหนและรัฐบาลแก้ไขยอย่างไรนะครับไปดูในเรื่องของมติคณะรัฐมนตรีที่สําคัญนะครับเรื่องแรกนะครับคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่าง กฎกระทรวงกำหนดพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิตในการลดภาษีน้ำมันเป็นระยะเวลา3เดือนตั้งแต่วันที่กฎกระทรวงมีผลบังคับใช้จนถึงวันที่20พฤษภาคมสองายโดยสาระสาคัญนะครับเป็นการปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลและน้ำมันอื่นๆที่คล้ายกันนะครับทำให้โครงสร้างราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลปรับลดประมาณ3บาท it, ต่อลิตรแตกต่างกันตามแต่ละประเภท และหลังจากครบ3เดือนก็จะปรับสู่ราคาเดิมนะครับเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับผ่านราคาขายปลีกน้ำมันในประเทศที่ลดลงโดยตรงนะครับรวมถึงจะส่งผลให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคลดลงตามไปด้วยโดยกระทรวงการคลังคาดว่าการดำเนินการดังกล่าวนะครับจะทำให้ภาครัฐสูญเสียรายได้ประมาณ5,700ล้านบาทต่อเดือนนะครับ เป็นระยะเวลา3เดือนก็จะสูญเสียรายได้ประมาณ1,7 1 0 0ล้านบาทนะครับแต่ก็จะเป็นการช่วยให้เศร,รษฐกิจของประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอุตสาหกรรมการผลิตการเกษตรการท่องเที่ยวและการบริการได้รับความช่วยเหลือในช่วงที่ประเทศยังปเผชิญกับสาการโควิด -19 อยู่นะครับเรื่องที่2นะครับคณะรัฐมนตรีเห็นชอบขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้า มุ่งผลักดันให้ไทยเป็นฐานการผลิต e v สู่ความเป็นดี t อยแห่งเอเชียนะครับโดยมีมาตรการทั้งมาตรการทางภาษีและไม่ใช่ภาษีนะครับเพื่อให้ราคารถยนต์และรถจักรยานยนต์ประเภทรถไฟฟ้าแบตเตอรี่สามารถแข่งขันกับรถประเภททั่วไปได้ส่งเสริมไม่เกิดการผลิตและการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศเป็นไปตามเป้าหมายการผลิตและการใช้ยานยนต์ไร้มลพิษโดยในช่วง2ปีแรกนะครับปี6 5ถึง66 จะให้ความสําคัญกับการสร้างแรงจูงใจให้เกิดการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศอย่างกว้างขวางโดยเร็วครอบคลุมทั้งการนําเข้ารถยนต์รถจกักรยานยนต์ไฟฟ้าสําเร็จรูปทั้งคันยกเว้นหรือลดอัดลดอากรนนาเข้าลถอัตราภาษีสรรพสามิตรกรณีรถยนต์รถกระบะรถจกักรยานยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตในประเทศเพื่อสร้างแรงจูงใจและดึงดูดการลงทุนในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของผู้ประกอบการในไทย โดยในช่วง2ปีตัดมานะครับปี6 7และก็2 5 6 8จะให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตในประเทศเป็นหลักโดยยกเว้นการยกเว้นลดอากรน,นำเข้ารถยนต์สำเร็จรูปทั้งคันแต่ยังคงมาตรการลดภาษีอัตราภาษีสับภามเิตเเงินหดหนุนตามเงื่อนไขที่ต้องกำหนดต่อไปซึ่งจะทำให้ต้นทุนรถไฟฟ้าสำเร็จรูปทั้งคันที่นำเข้าสู่ นำเข้าสูงกว่ารถยนต์นะครับรถจกักรยานยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตในประเทศเพื่อรองรับแนวโน้มความต้องการยานยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้นต่อไปเรื่องที่3นะครับคณะรัฐมตรีรับทราบร่างแผนปฏิบัติการด้านการควบคุมยาสูบแห่งชาติฉบับที่3นะครับปศ .2565 ถึง2570วัตถุประสงค์ก,งก็เพื่อลดความชุกของการบพริโภคยาสูบ ของประชากรและคุ้มครองสุขภาพประชาชนจากอันตร,รายจากควันบุหรี่โดยแบ่งการดำเนินการภายใต้6ยุทธศาสตร์โดยมีกรอบองบเงินจำนวน498ล้านบาทนะครับยุทธศาสตร์ที่1นะครับสร้างความเข้มแข็งและยกระดับขีดความสามารถการควบคุมยาสูบข,ของประเทศยุทธศาสตร์ที่2ป้องกันไม่ให้เกิดผู้เสพยาสูบรายใหม่และเฝ้าระวังธุรกิจยาสูบยุทธศาสตร์ที่3บำบัดรักษาผู้เสพให้เลิกใช้ยาสูบ ยุทธศาสตร์ที่4การควบคุมตรวจสอบเฝ้าระวังและเปิดเผยทํารายการส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ยาสูบยุทธศาสตร์ที่5ทําสิ่งแวดล้อมให้ปลอดควันบุหรี่และก็ยุทธศาสตร์สุดท้ายนะครับยุทธศาสตร์ที่6มาตรการภาษีป้องกันและปราบปรามเพื่อควบคุมยาสูบ มาต่อด้วยเรื่องการส่งเสริมการลงทุนในพลังงานสะอาดนะคะระหว่างกระทรวงพลังงานกับภาคเอกชนของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็สอดคล้องกับนโยบายทางเศรษฐกิจ BCG ของของประเทศไทยอยู่แล้ววันนี้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างหนังสือแสดงเจตจำนงหรือว่า LOI นั่นเองนะคะสำหรับ เริ่มความต้องการใช้พลังงานสะอาดระหว่างรัฐบาลไทยและภาคเอกชนของประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งในเบื้องต้นประกอบด้วยภาคเอกชน19บริษัทด้วยกันซึ่งคาดว่าการขับเคลื่อนในเรื่องนี้อาจจะนำไปสู่เม็ดลงทุนในประเทศไทยได้มากถึง2,000กว่าล้านเหรียญสหรัฐค่ะ การแสดงเจ็ดจำนงของรัฐบาลไทยโดยกระทรวงพลังงานกับภาคเอกชนสหรัฐนี้ก็จะมีการลงนามในการประชุมที่จะเกิดขึ้นในวันที่17กุมภาพันธ์นะคะโดยกระทรวงพลังงานเป็นเจ้าภาพ สาระของหนังสือแสดงเจตจำนงนะคะจะเป็นความมุ่งม,มั่นร่วมกันของประเทศไทยและประเทศสหรัฐอเมริกาในการส่งเสริมการลงทุนสำหรับธุรกิจที่ทั้งสองประเทศให้ความสนใจโดยจะเป็นการใช้ศักยภาพในการจัดหาและใช้พลังงานสหรัฐ ในส่วนของสหรัฐเขาก็จะชักชวนนักลงทุนมาดำเนินธุรกิจในประเทศไทยและในส่วนของฝ่ายไทยก็จะอำนวยความสะดวกและสนับสนุนในเรื่องของการจัดหาพลังงานสะอาดสำหรับการดำเนินธุรกิจของสหรัฐนะคะภายใต้เงื่อนไขและข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องเป้าหมายของออการลงนามในครั้งนี้นะคะจะประกอบด้วยหลายเรื่องด้วยกัน,นะคะ่ะ คือการผลักดันให้เกิดตลาดพลังงานสะอาดที่มีศักยภาพและสามารถแข่งขันด้านราคาการกำหนดนโยบายด้านพลังงานสะอาดให้มีความเหมาะสมการส่งเสริมระบบการรับรองสถานะด้านสิ่งแวดล้อมมาปรับใช้ในการซื้อขายพลังงานสะอาดและการสนับสนุนการพัฒนานโยบายและโครงสร้างพื้นฐานของด้านไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพและสามารถรองรับการผลิตและการใช้พลังงานสะอาดในประเทศไทยได้นะคะ ซึ่ง19บริษ e. ัทที่ให้ความสนใจนะคะตัวอย่างนะคะบริษ <efecto. S 2> ัท HP Apple Nike John s o and John s o n นะคะ Dow i n t e r c o r p o r a t i o n l and Lauren Corporation นะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายแห่งจนครบ19บริษัทคะเรื่องที่2องะเป็นเรื่องของ การดูแลครูและโรงเรียนเอกชนที่เปิดรับนักเรียนผู้มีความบกพร่องหรือว่ากลุ่มที่มีความพิการนั่นเองนะคะโดยปัจจุบันนี้รัฐบาลเนี่ยได้ให้เงินอุดหนุนค่าใช้ใจ่ายรายบุคคลที่อุดหนุนให้แก่นักเรียนพิการในโรงเรียนเอกชนซึ่งอัตราที่ให้ปัจจุบันนี้มันต่ำกว่าที่รัฐบาลอุดหนุนในโรงเรียนของรัฐที่ออให ให้แก่โรงเรียนที่ดูแลเด็กพิการนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคอรามอก็มีมติที่จะปรับเงินอุดหนุนรายบุคคลสําหรับนักเรียนพิการในโรงเรียนเอกชนให้สูงขึ้นเพื่อโรงเรียนและครูจะได้มีงบประมาณที่เหมาะสมเพียงพอในการดูแลเด็กพิการค่ะในส่วนนี้นะคะทางกระทรวงศึกษาธิการก็จะของบประมาณในปี2566เพิ่มเติมอีก1 1 8ล้านบาทคา่ะแบบ่งเป็น ให้แก่โรงเรียนเอกชนในระบบสามัญศึกษาจำนวน106ล้านบาทแล้วก็ประเภทอาชีวะจำนวน12ล้านบาทนะคะในส่วนอัตราที่ปรับเพิ่มขึ้นนะคะในจบไปแล้วนะคะกับคลิปเสียงบางส่วนสรุปมติคอรมอ,อโครงการต่างๆของรัฐบาลสวัสดิการจากท่านโฆษกรัฐบาลนะคะขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ